ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด
กลุ่มจิตอาสา กลุ่มแพทย์แผนไทย กลุ่มวิศวกร และกลุ่มเจ้าของธุรกิจ จัดกิจกรรมโครงการร่วมน้ำใจต้านโควิด ส่งมอบเตียงสนามให้ศูนย์ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จำนวน ห้าสิบ เตียง ผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ที่บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ กลุ่มจิตอาสา กลุ่มแพทย์แผนไทย กลุ่มวิศวกร และกลุ่มเจ้าของธุรกิจ นำโดยคุณภัทรพร เอกวิทยาเวชนุกูล ประธานดำเนินโครงการร่วมน้ำใจต้านโควิด พร้อมด้วยดร.พงษ์กิจ เอกวิทยาเวชนุกูล ที่ปรึกษาโครงการ ดร.ศิริภัสสร ปิยนันทวาริน กรรมการผู้จัดการ บริษัทปิยซันอินเตอร์กรุ๊ปจำกัด ผู้ประสานงาน และนายเฉลิมเกียรติ นางจริยาเทียมประเสริฐ คณะกรรมการดูแลงานจิตอาสาโครงการ รวมน้ำใจต้านโควิด นำคณะกรรมการบริหารบริษัทมาสเตอร์แวร์จำกัด นำโดยนางสาววนิดา เลิศวัฒนมงคล นายชาญวิทย์สร้อยดอน ส่งมอบเตียงจำนวน ห้าร้อย เตียง ให้ศูนย์ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โดยมีนายวันชัยคงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นายชัยพจน์จรูญพงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ และหัวหน้าส่วนราชการเป็นตัวแทนรับมอบ สำหรับการจัดกิจกรรมโครงการร่วมน้ำใจต้านโควิดในครั้งนี้ เป็นการรวมกลุ่มบุคลากร ที่มีศักยภาพมากมายหลากหลายสาขา ทั้งกลุ่มแพทย์แผนไทย กลุ่มวิศวกร และกลุ่มเจ้าของธุรกิจ ที่มีจิตอาสาอยากช่วยในโครงการร่วมน้ำใจต้านโควิด ขอบข่ายโครงการช่วยในงานด้านบรรเทา หรือด้านบริจาคสิ่งของจำเป็นให้แก่หน่วยงานที่ต้องการนำไปใช้ในงานป้องกันหรือรักษาโรคโควิด สิบเก้า เช่น จัดหายาสมุนไพรเพื่อป้องกันหรือรักษาตามระดับผู้ป่วย จัดทำห้อง ไอ ซี ยู สนาม จัดหาเตียงและอุปกรณ์ให้ผู้ป่วยหรือหน่วยงานต่างๆ เช่นวันนี้เป็นการส่งมอบเตียงสนาม ห้าสิบ ชุด บริจาคโดยบริษัทมาสเตอร์แวร์จำกัด
สวัสดีค่ะ ชื่อวนิดาเลิศวัฒนามงคลนะคะ เป็นตัวแทนจากบริษัท Masterware จำกัดค่ะเอ่อวันนี้ก็มีจุดประสงค์นะคะ ในการมามอบเตียงช่วยผู้ป่วยโควิดนะคะ ในโรงพยาบาลสนามของศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการนะคะจำนวน ห้าสิบ ชุดค่ะ ก็ตอนแรกคือทางเอ่อที่บ้านนะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงงานเฟอร์นิเจอร์อยู่แล้ว ก็เลยคุยกับทางที่บ้านว่าน่าจะช่วยเหลือตรงไหนที่เราสามารถช่วยเหลือได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าถ้างั้นเราทำเตียง ด้วยสภาวะตอนนี้ที่จำนวนผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะโรงพยาบาลสนามก็มีจัดตั้งขึ้นมากหลายหลายที่นะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะทำเป็นเตียงเพื่อมาบริจาคช่วยผู้ป่วยโควิดในครั้งนี้ค่ะ ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ ก็สวมใส่แมสนะคะ ดูแลตนเอง ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ ในช่วงวิกฤตการณ์นี้นะคะ ก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ ในช่วงเวลาแบบนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด